ครับหลังจากที่เราล่องเรือมานะฮะแล้วก็ไปเที่ยวตลาด ลุงตาลนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะมาหยุดอยู่ที่ท่าเรือสุดท้ายนะเป็นวัดนะฮะ วัดแห่งนี้ วัดปรกเจริญ ตลาดตาหลวงนะครับ นะฮะก็เป็นสถานที่เที่ยวสุดท้ายของการมาทัศนศึกษาหรือล่องเรือ
มันมาให้ไป
นะฮะที่ ตลาดน้ำอะไรนะคุณนะตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะ ก็เด็กๆชอบมากนะฮะเดี๋ยวไปดูเป็นไง ไอซ่าคะเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยเหรียญ กระเป๋าตังค์ ดีมากเลยค่ะ
มาคนเดียว
หลังจากเราปล่อยปลาเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะทำบุญในการปล่อยอาริซ่าลงน้ำนะฮะก็ดีไหมคะ
ไม่ดีเลยค่ะ เป็นความคิดที่แย่ที่สุดเลยค่ะ
อ้าวขอโทษนะครับเลยปล่อยป๊อกกี้มาแทนดีกว่า
เฮ้ย ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลยค่ะ
แล้วเราทำไมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เด็กๆถ้าคุณพ่อนะคุณพ่อว่าเรามาปล่อยปลาเรามาโยนตรงนี้ ล่มๆไหม
แล้วเราใช้มือเลยเหรอ
สำรวจดูก่อน สำรวจดูก่อนว่ามีตัวอะไรไหมเอ้ยหรือฝั่งนู้น มีเก้าอี้อยู่ฝั่งนู้นมันจะดูโล่งๆหน่อย
ของยู10 บาทหรือของยู
ของไอ10 บาท เพราะว่าไอใช้อันนี้
เด็กๆลองตรงนี้ได้มีปลาแถวนี้ไหม
จัดปุ๊บได้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้เททั้งหมดเททีน้อยๆเล่นมิวสิกวิดีโอ
ใช้มือเหรอคะใช่แล้วเดี๋ยวล้างลูก
ใช้มือ ใช้มือเหรอ
เขาไม่มีที่ตักไม่แต่ป้าก็ใช่ต้องใช้มือ
ใช้มือแล้วเดี๋ยวล้างน้ำ
ไม่มีค่ะ ตรงนี้ไม่มีปลาค่ะ
ตรงนั้นมีเก้าอี้เออไม่ใช่เก้าอี้ มีนกนกมันก็จะกินปลาได้นะลูก จริง
เด็กนี่ครับเด็กๆมีเทใส่ขันแล้วขันโยน
โอ้ย
อ้าว
ใช้มือไปแล้ว มีปลาไปไหน
ของให้ปลาตัวใหญ่เพราะหัวมันจะ
ปลา
เศษ
อ๋อนี่มีปลาจริงแล้ว
จริงเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเด็กคนไหนจะให้อาหารปลาแล้วปลาติดเยอะสุด ตาต้ามาโยนตรงนี้สิ
ต้องหาปลา
ปลาไม่มีหรอกครับตรงนี้
ลองดูได้มีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มี ไอซ่าไปตรงโน้น ไป
อันเนี้ย
แล้วไม่ใช่ปลาลูกนั้นจระเข้
เอา
เฮ้ยมีจระเข้อย่างนี้
What is that?
What is that? มันไม่ไปแล้วอะ มันไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
เมื่อกี้ยังเจออยู่เลย เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นปะ
เราทำบุญแล้วเราก็ต้องทำทานนะครับสำหรับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวแฟนคลับแฟน YouTube Channel ทุกคนนะครับ
นั่นไง
ใช่ไหมคะอลิซาตาต้าฟ้าใส
อ่าฮะ
เป็นที่น่าแปลกใจมากนะครับ สถานที่แห่งนี้ ไม่เห็นปลาครับ เห็นอยู่2 ตัว
No no no
อ้ออยู่ตรงนู้น เขาน่าจะให้เยอะเกินเดินไปมันเลยจะอิ่มเกินไป อ้าวแล้วเด็ก2คนนั้นทำไมเบ็ดตกปลามาล่ะ เขาให้อาหารปลานะไม่ใช่ตกปลา <laughs> บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็เราน้องๆให้อาหารปลา แล้วก็แอบพลันคิดไปว่าตาต้าลิซ่าหล่นไป เราก็จะส่งพี่ฟ้าตามไปเก็บติดๆ
จริงเหรอคะหนูไม่หลับหรอกค่ะ
<laughs>
ปลามันอยู่ตรงนู้นหมดเลย
อย่าไปไกลนะ เดี๋ยวคุณพ่อว่ายน้ำตามไม่ทัน พ่อแอบมองบ้านหลังนี้มากเลยพ่อใส่
ไม่เข้าไปนะ
นี่ ดูข้างหลังนะฮะ พ่อใส่คิดว่าไง ถ้าเราจะไปขายแถวบ้านแถวกรุงเทพแล้วมาซื้อหลังนี้
ไม่เราก็ทำอันนี้เป็น haunted house แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมา
ทำเป็นอะไรนะก๊อตเฮาส์
บ้านผีสิง
ตาต้าพี่ฟ้าเกิดไอดีลบ พี่ฟ้าอยากจะขายที่ติดทะเลแล้วมาเอาหลังนี้แทน
พี่ฟ้าไม่เอา
นี่ดูตาต้าดู
สวัสดีครับเมื่อกี้มันมีปลาดุกด้วยตัวใหญ่มาก
อันนี้มันใกล้กรุงเทพอ่ะ
ใช่ ถ้าเราทำตรงนี้ทำโกลสเฮาส์มันน่าจะดีนะลูก ดูบรรยากาศได้เลยนะครับ
ก็ไปบอกคนอื่นว่ามันมีผีอยู่
ตาต้ามาถ่ายรูปมุมนี้ลูก
แล้วคนอื่นจะมา
หลังนี้โคตรคลาสสิกเลยลูกเนี่ย
นางถ่ายไปหลายรูปแล้วนะเราว่าสวย
คืนนี้เราขอ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมาทำโฮมสเตย์นอนตรงนี้ไหม
ไม่ผมไม่ยอม
พี่ฟ้าจะนอนตรงไหนครับ ชานหรือข้างในห้อง
ผมจะกลับบ้าน
เราไปไม่เออไป
โอ้ holy
มันวิ่ง เลย
holy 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 smoke
ตาตาเหรียญอยู่กับตาตาพี่ฟ้าใสถ้าเกิดอยากให้อีกเหรียญอยู่กับตาตา
คุณพ่อคิดว่าถ้าเราปล่อยป๊อกกี้ปลาใหญ่จะมา
ตาตาเหรียญอยู่กับหนู
สำหรับคนที่จะให้อาหารปลานะครับ ก็มาหยอดตู้ปลาบริการ 5 บาท 10 บาทแล้วก็ป๋องมาลองนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็จะมีอาหารโผล่มา
5 บาท
หล่นไหมลูก เจอไหม โอเค เราต้องแบ่งๆไปให้หมดนะครับ มุมนี้ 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 เป็นไงมั่งลูก แถวนี้มีไหม
อ๋อใช่
เทเทเทใส่ เท
หลวงพี่สององค์นี้ตาเขาแปลกๆนะครับ ขอเพชรที่หน่อย
เดี๋ยวเราได้ อันนี้มาให้ฟัง นี่ค่ะ
เออซ่าใครโยนกันแบบนั้น เขาจะต้องโยนแบบนี้
เฮ้ยนั่นมันท่าโปรยน้ำโปรยพริกไทยของ เซฟที่อยู่ตุรกี เมื่อกี้ทำได้อ่ะตาต้าครับโชว์หน่อยครับ เชฟตุรกีโปรยพริกไทย
OMG.
โอ้ยเหมือนเลยอ่ะ นี่แหละคนดังเน็ตไอดอลตอนโปรยพริกไทย
ไม่มันต้อง
มันต้องทำจี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แบบนี้
No, it needs to be like this.
ใช่มันต้อง
รู้สึกปลาไม่ค่อยมีนะ
มันอยู่ตรงนู้นเนี่ยมันอยู่ตรงแดดแดด
โยนไปแล้วเดี๋ยวไปเตรียมล่องเรือกลับ เพราะสายหาก๊อกน้ำล้างมือน้อง
ไม่มี
ทางนู้นเดินเดินดูลองหมากัดนะ
มีน้ำเปล่าบนเรือแล้วก็มาล้างตรงนี้
แต่เดินมาก่อนก็ได้ค่ะ ล้างมือตรงนู้นค่ะ
แต่ต้าเหมือนกัน
เด็กๆพอปล่อยอาหารเสร็จแล้วเอาเทให้หมดแถวๆนู้นลูกแล้วเดี๋ยวมาล้างน้ำ ไหนๆมาแล้วก็ดูทัศนียภาพของโบสถ์นะครับ วัดนี้ถือว่าโบสถ์สวยนะ ภาพนิ่งนี่น่าจะต้องลง IG เด่นเลย เป็นวัดอีกหนึ่งวัดนะฮะที่สวยนะฮะนอกจากการให้อาหารปลาแล้ว ตัววัดทัศนียภาพแล้วก็สถาปัตยกรรมของวัดแห่งนี้ ก็สวยนะครับดูแล้วสวยถ้ามีเวลาคงจะพาน้องๆเข้าไปไหว้พระข้างในนะฮะเดี๋ยวยังไงจะดูอีกที แต่ที่แน่นอนเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆสถาปัตยกรรมเยี่ยมๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับตาต้าลิซ่ามาสวัสดีลาแฟนเพจหน่อย
อาบน้ำ
จะต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เด็กๆมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กด
กด
กด
subscribe
แชร์และกด
แชร์กด
Subscribe สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์และกับกด
subscribe
Subscribe ให้เราในคลิปนี้เราขออวยพรให้ถูกหวยรางวัลที่1
ถูกหวย
เย
เย้
ส่วนน้องคนไหน้ที่เรียนอยู่ขออวยพรให้สอบผ่าน
ได้เกรด 4
เข้าเกรด 4 เกรดเฉลี่ยและสอบมหาลัยก็ติดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาแผ่ส่วนบุญไปให้เพราะวันนี้เราทำบุญได้เยอะมาก
ล้างมือ
โอเค บ๊ายบา
Subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ
ย ช่องอะไรคะที่อลิซ่าบอกช่องหนูสิ
ช่องตาต้าแอนอลิซาฟันไทยค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย